ให้เพื่อนที่ไม่ฉีดน้ำหอมมาทายราคาน้ำหอมกัน
มา
โอเคครับเราจะเริ่มจากตัวนี้นะครับโอเคนะครับลองดูกัน
อุ้ยหอม เฮ้ย นี่หลักพันแน่นอนหลายพันหลายพันมีนะ
โอ้หลักพันประมาณเท่าไหร่เอาเลนส์แบบ
2,000 ถึง 3,000
2,000 ถึง 3,000นะฮะ
มีความ หวานมีความหวานแต่ว่าไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบอะหวานแบบมี depth อยู่
ตัวต่อไปเอาเป็นตัวนี้ได้นะฮะ
ผมไม่ชอบอันนี้แต่คิดว่าน่าจะแพงอยู่ แต่ไม่ค่อยชอบ คือมันดูปนปนยังไงไม่รู้นะโหผมคิดว่าแพงกว่าตัวแรกว่ะ ผมคิดว่าเมื่อกี้ผมให้ 2 หรือ
ให้ประมาณเท่าไหร่
3ผมเล่นน่าจะ3,000 ถึง 4,000เลยกัน3,000 ถึง 4,000
30ครับตัวที่สาม ตัวนี้นะครับ
โอ้ยอันนี้ไปสปอร์ตหน่อยมีความสดชื่น แต่ไม่น่าแพงมาก เออน่าจะ1,000 ถึง 2,000 1,000 ถึง
1,000 2,000 โอเคครับตัวสุดท้าย
2,000 ชอบเมื่อกี้ชอบเมื่อกี้เหมือนสะอาดแบบ fresh
ก็
นี่เหมือนนวดแผนไทยแก เหมือน feel น้ำนวดอโรมาเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> แบบเวลาไปนวดแผนไทยแล้วแบบเขาให้เลือกกลิ่นอโรมา เออ
นวดบ่อยนะเนี่ย
<laughs> หลักร้อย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 ไม่เกินพันไม่เกินพัน
โอเคครับ
ไหน
เฉลยเป็นยังไงไปดูในคลิปแล้ว